ในมือผมนี้นะครับเป็นหูฟัง True Wireless ที่มีขนาดตลับที่เล็กมากๆครับ วันนี้เราอยู่ด้วยกัน สอง รุ่นครับ คือ TicPods สอง นะครับ และ TicPods 2 Pro นั่นเอง มาพร้อมชิปเซ็ต Qualcomm aptX Audio เพื่อเสียงที่คมชัดมากขึ้นนะครับ ทั้ง สอง รุ่นรองรับการ Touch Control ได้ พร้อมกับการชาร์จไฟด้วย สามารถฟังเพลงได้ยาวนานสูงสุดถึง ยี่สิบสาม ชั่วโมงกันเลยทีเดียว จะเป็นอย่างไร ไปแกะกล่องดูกันกับ TicPods สอง Series รุ่นนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ 3PAT Review กับผมพัฒนะครับ TicPods สอง และ TicPods 2 Pro นะครับ เป็นหูฟัง True Wireless ที่มีขนาดตลับเล็กมากๆครับ ค่อนข้างบางมากๆเลยนะ แล้วก็จากที่ผมเห็นตรงนี้เนี่ย ดีไซน์การออกแบบเขาเนี่ยใช้พื้นที่ได้คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ตลับนี้นะครับ เราสามารถที่จะใช้ชาร์จกลับเข้าไปได้เหมือนหูฟัง True Wireless ทั่วไปนั่นแหละ รองรับการฟังเพลงสูงสุดนะครับถึง ยี่สิบสาม ชั่วโมง หรือเกือบ หนึ่ง วันเลยทีเดียวนะครับสำหรับรุ่นพื้นฐานนะ และรุ่น Pro นะครับก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ ชั่วโมงนั่นเอง ต้องบอกว่าดีไซน์ทั้งคู่เนี่ยเหมือนกันนะครับ ขนาดค่อนข้างเท่ากันเลย เรายังสามารถที่จะเอาตลับทั้งตลับเนี่ยใส่ในช่องกระเป๋าเล็กๆนะครับของกางเกงยีนเราได้ หรือจะเป็นกระเป๋าเสื้อผม แบบนี้หายไปแล้ว คือเล็กมากๆอ่ะ ด้วยความสวยงามของตัวเคสเขาเนี่ยต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยได้รับรางวัลมาด้วยนะครับ Good Design Award สองพันสิบเก้า และ Red Dot Award สองพันสิบเก้า Winner นะครับ ต้องบอกว่าดีไซน์เนี่ยกินขาดจริงๆครับ ไปดูสเปคภาพรวมกันนิดนึงครับว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ และแตกต่างกันตรงไหนบ้าง ความแตกต่างระหว่าง TicPods สอง และ TicPods 2 Pro นะครับ โดยฟังก์ชันพื้นฐานแล้วเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ เหมือนกันนะครับ ไอ พี โฟร์ เอ็กซ์ กันน้ำกันฝุ่นเหมือนกัน เอ ไอ Voice Assistant เหมือนกันนะครับ ตามตารางที่คุณเห็นเลย Fast Charge ชาร์จ ห้า นาที ฟังเพลงต่อเนื่องได้ถึง หนึ่ง ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ชิปเซ็ต Qualcomm aptX Audio เหมือนกัน แต่ข้อแตกต่างสำคัญนะครับ คือสีฟ้าด้านบน เช่น Tick Here นะครับ TicPods สอง ธรรมดาเนี่ยจะไม่สามารถรับฟังเสียงที่เราสั่งไปได้นะครับ รวมถึง Tick Motion TicPods สอง ไม่สามารถทำได้นะครับ แต่การทัชแตะที่หูฟังนะครับ เพื่อสั่งงานต่างๆ ทั้งคู่สามารถทำได้เหมือนกันครับ ซึ่งด้านหลังกล่องนะครับ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ตามนี้เห็นไหมครับว่าค่อนข้างเหมือนกันเลย ตัว TicPods 2 Pro นะครับ เรายังสามารถใช้ Tick Motion นะครับ คือการสั่งเช่น พยักหน้าหรือว่าส่ายหัว รับสายปฏิเสธสายก็ได้นะครับ จะมีระบบ Tick Here ที่คอยฟังเสียงเรานะครับ เราสามารถสั่งเสียง Volume Up Volume Down Play แบบนี้ก็ได้นะครับ เพื่อควบคุมเพลงต่างๆ มาเริ่มที่น้ำหนักก่อนนะครับ น้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ด กรัมนะครับ เท่ากันทั้งคู่เลย ด้านหน้าจะมีไฟ แอล อี ดี Notification ตรงนี้ให้ สอง ดวงนะครับ ด้านหลังจะเป็นการชาร์จผ่านช่อง ยู เอส บี ซี และตัวหูฟังชาร์จผ่าน connector ที่เป็นแม่เหล็กตรงนี้ครับ การฟังเพลงนะครับ ถ้าเราฟังเพลงต่อเนื่องนะครับ เราสามารถใช้ได้ประมาณ ห้า ชั่วโมงนะ แล้วก็ชาร์จรวมกับเคสก็คือ ยี่สิบ ชั่วโมงสำหรับรุ่น Pro นั่นเอง การใส่นะครับ หูฟังที่เป็นแบบ earbud ก็ถือว่าใส่ได้ค่อนข้างที่จะกระชับดีนะครับ แม้จะไม่ได้เป็นแบบ in-ear นะ ก็กระชับดี น้ำหนักนี่เบามากๆเลยนะครับ สำหรับดีไซน์รุ่นธรรมดาและรุ่น Pro ค่อนข้างเหมือนกันเลยนะครับ จะมีเซ็นเซอร์ที่คอยตรวจจับว่าเราใส่กับหูแล้วหรือยังตรงนี้ ไมโครโฟนที่เป็น Dual Microphone นะครับ มี เอ ไอ Noise Cancelling สำหรับตัดเสียงรบกวนมาให้ใช้งาน ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าจากที่เราทดสอบคุยกับปลายสายนะครับ เขาบอกว่าระบบตัดเสียงรบกวนเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะ แต่ว่าเสียงเนี่ยด้วยความที่ไมค์เขาอาจจะไกลปากเราหน่อยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเบานิดนึงเหมือนกัน ถือว่าใช้งานได้แหละ และเมื่อเราเข้าไปใช้งานบนสมาร์ทโฟนนะครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันรองรับด้วย คุณสามารถที่จะดูแบตเตอรี่ได้เลยนะครับ ทั้งตัวกล่องเคสชาร์จนะครับ หรือหูฟังทั้งซ้ายและขวาเนี่ย ก็จะมีการแสดงแบตเตอรี่ที่แยกกันครับ การควบคุมการใช้งานนะครับ แบ่งเป็น สาม รูปแบบนะครับ นี่นะ ผมแตะสองครั้งหูซ้ายนะครับ มันจะกรอไปเพลงก่อนหน้านะครับ หรือจะเป็นการกดค้างไว้ แตะค้างไว้นะครับ จะเป็นการเรียก Voice Assistant นะครับ ก็คือ Siri บน iPhone นั่นเอง หรือจะเป็น Google Assistant ก็ได้เหมือนกันนะครับ และเรายังสามารถควบคุมระดับเสียงได้ด้วยนะครับ โดยการปัดขึ้นหรือลงนะครับ ที่หูฟังนี่นะ ผมปัดลงนะครับ เห็นไหม เสียงก็จะลดลง แล้วเซ็นเซอร์ดำๆภายในนะครับ จะมีการ detect หูเรา เมื่อผมถอดหูฟังตัวนี้ออกไปนะครับ ดูนะ ฟึบ เพลงก็จะหยุดครับ และใส่กลับเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง เพลงก็จะเล่นเหมือนเดิม ก็เป็นหนึ่งวิธีนะครับ ที่สามารถที่จะเล่นหรือหยุดเพลงได้นั่นเองครับ และเรายังสามารถที่จะสั่งงานได้มากขึ้นนะครับ ด้วย Tick Here นะครับ คือเขาจะคอยฟังเสียงของเราในรุ่น Pro นะ ดูนะ ถ้าผมต้องการหยุดเพลงนะครับ ผมก็พูดว่า pause music เพลงก็จะหยุดครับ ถ้าต้องการเล่นเพลงใหม่นะครับ ก็พูดว่า play music และช่วงนี้นะครับเราก็ใกล้ได้บินข้ามประเทศกันแล้วฮะ ใครที่อยากจีบหนุ่มสาวต่างประเทศเนี่ย แล้วคิดว่าสำเนียงเราไม่ดีพอ อยากจีบเขาเป็นประโยคยาวๆ อยากคุยกับเขาเนี่ย TicPods สอง และ TicPods สอง Pro ช่วยได้นะครับ จะมีแอปพลิเคชันให้เราใช้งานนะครับ เป็นเหมือน Dictionary นะครับ เป็น Talking Dict ที่พูดออกมาได้เลย จะสามารถแสดงแบตเตอรี่ได้นะว่า TicPods สอง Pro ผมเนี่ยมีแบตเตอรี่อยู่เท่าไหร่นะครับ คุณยังสามารถตั้งค่าได้นะว่าเป็น in ear play ไหมนะครับ หรือว่าจะเป็นการดับเบิลคลิกที่ headphone เนี่ยเพื่อทำอะไรนะครับ ใครต้องการที่จะหยุดเพลงจริงๆเนี่ยก็สามารถมาตั้งค่าตรงนี้แทนการเปลี่ยนเพลงก็ได้นะครับ หรือจะเป็นการตั้งค่า equalizer ต่างๆนะครับ ก็ปรับได้จากตรงนี้เลย ที่ด้านล่างนะครับ คุณจะเห็นคำว่า translate เราสามารถใช้เสียงของเราเนี่ยเพื่อเป็น input ภาษาได้นะครับ รองรับนี่เรียกว่าแทบจะทุกภาษาเลยก็ได้นะครับ ภาษายอดนิยมเนี่ยรวมถึงภาษาไทยของเราก็สามารถใช้งานได้เช่นกันครับ แล้วก็กดแตะค้างที่หูฟังนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ตอนเย็นจะกินข้าวกันหรือยังครับ
Hi, now the evening, but have you eaten yet?
เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นการแปลออกมานะครับ เป็นการพูดออกมาจากลำโพงสมาร์ทโฟนของเราเลย หรือใครอยากจีบหนุ่มสาวเกาหลีนะครับ ก็สามารถแปลเป็นภาษาเกาหลีได้ด้วยนะ สวัสดีครับคนสวย เป็นแฟนกันได้ไหมครับ
안녕하세요. 아름다운 파티는 팬인가요?
อ๋อ เพิ่งรู้ครับประโยคนี้แปลว่าเป็นแฟนกันได้ไหมครับ ก็น่าจะทำให้ใครหลายคนเนี่ยจีบสาวได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งนอกจากที่เราแปลไปแล้วเนี่ย เราจะให้เขาแปลกลับมาก็ได้นะครับ คือหูฟังเนี่ยมันมีสองหูใช่ไหม แล้วคุณสามารถที่จะกดแช่นะครับ จะเป็นหูซ้ายหรือหูขวาก็ได้ ก็แบ่งกันใส่คนละข้างใช่ไหม เราใส่เขาใส่ปุ๊บ แล้วเวลา translate เนี่ย ก็กด
그 건 과거입 니다.
สลับอย่างนี้ เห็นไหมจึ๊บจึ๊บ เท่านี้เองนะครับ ก็สามารถวางสมาร์ทโฟนตรงกลาง และให้สมาร์ทโฟนแปลให้นะครับ ก็เป็นแม่สื่อแม่ชักนะครับ ที่จะทำให้เราจีบนั่นเอง ปรบมือครับ ฟังก์ชันนี้ชอบมากๆเลย เสียงที่คุณได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับ ถูกบันทึกผ่านหูฟัง TicPods 2 Pro ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าอัลกอริทึมในการบันทึกเสียงเนี่ยน่าจะแตกต่างจากการใช้งานกับการสนทนาจริงอยู่แล้วนะครับ ลองดูเป็นไกด์เบื้องต้นแล้วกันนะว่าเสียงเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งผมต้องบอกว่ามันเป็น small talk แหละ มันอาจจะดังสู้กับการใช้งานคุยกับโทรศัพท์โดยตรงไม่ได้อยู่แล้วนะครับ อืมลองดูเสียงจะประมาณนี้
และทั้งหมดนี้นะครับคือหูฟัง TicPods สอง และ TicPods สอง Pro ครับ เป็นหูฟังแบบ True Wireless นะครับที่มีเคสที่น่ารักนะครับเล็กกระชับมากๆเลย คือผมเองเนี่ยชอบอะไรที่บางๆนะครับพกง่ายอยู่แล้วเนี่ยก็ถือว่าเหมาะกับผมมากจริงๆครับ ใครสนใจนะครับการสั่งซื้อนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมจะมีเพิ่มเติมที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับก็สามารถหาซื้อจับจองกันได้นะครับกับ TicPods สอง นะครับและก็ TicPods 2 Pro ด้วย TicWatch Pro สี่ จี แอล ที อี เนี่ยมีรีวิวใต้คลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นอุปกรณ์ชิ้นใด เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ